ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เขยหล่ากับมาเฮือนมาบ้านเนาะ มาแต่เช้าๆเลยพี่น้องมื้อนี้ 7 โมงครึ่ง มาฮอดเฮือน มื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี พี่ดาทางชลบุรี เพิ่นฝากเงินมาให้หลานน้อย หลานสาวน้อย 500 บาทเนาะ นี่ เดี๋ยวเฮาสิเอาเข้าไปให้ ก็ขอขอบคุณเด้อพี่ดาทางชลบุรีเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน เงินทองหลั่งไหลมาเทมา ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ มื้ออื่นเนาะ รางวัลที่ 1 ก็ แล้วก็ทุกๆคนพร้อมให้ถืกรางวัลที่ 1 สู่คู่สู่คนเด้อ ให้เฮงๆรวยๆปังๆ กับวันที่ 1 มื้ออื่น เดือนมีนามื้ออื่นเนาะ เฮงๆปังๆเด้อ เข้าไปทางใน นี่หลานสาวข้อย นอนแล้ว มาแล้วก็นอน จุ๋ยเลย
สบายดี
ขอบคุณพี่ดาทางชลบุรีหลายๆเด้อเนาะ
ขอบคุณพี่ดาชลบุรีหลายเด้
เอื้อยก็เว้าบ่เป็นเนาะ
เว้า
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ให้มา 500 ก็ขอให้คืนไป 50 ล้านเด้อ ให้ถืกรางวัลที่ 1 มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นนี่วันที่ 1 เด้เนาะ
วันที่ 1
ของปีอันเดือนนี้มันหมดวันที่ 28 เนาะ
โดย
หมดวันที่ 28 เดือนกุมภานี่ มื้ออื่นก็วันที่ 1 ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่ดาเนาะ ให้ถืกเลข ถืกหวย แม่น ให้รางวัลที่ 1 เลยเนาะ ให้กว่ารางวัลที่ 1 เลย ให้ถืกแจ็คพอตไปเลย เพิ่นครั้งแรกเนาะ เอื้อยกับหลานสาวได้ 500 เพิ่นฝากมาให้ 500 พอได้ซื้อแพมเพิร์สซื้อหยังเนาะ
แพมเพิร์สนะ
เพิ่นสิเริ่มใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
พอได้
ใส่แต่กลางคืนนะ
แม่นแล้ว มันคันใส่ตลอดมันก็เปลืองเนาะ ใส่แต่กลางคืนเอา มันจั่งนอนเหิงแน่ ใส่แต่กลางคืนมันก็นอนเฮิงแน่ คันใส่กลางเว็นนำนี่ โอ้ มันสิหมดไวเด้ เพิ่นก็นอนแล้ว ได้จักมื้อแล้วมื้อนี้ 28 มื้อเนาะ
28
ของเกิดวันที่ 1 เนาะ ได้เดือนหนึ่ง <laughs> ได้เดือนหนึ่งไวเด้เพิ่นนี่ เพิ่นเกิดเดือนที่มันไว ก็นอนหลับ ขอบคุณหลายๆเด้อ คนพี่คนสวยเนาะ เขยหล่าก็เอามาให้แต่เช้า ว่าสิมาวานนี้ บัดคาไปพาลูกชายไปเล่นบุญบ้านปัง ก็เลยบ่ได้มามื้อวานนี้
มื้อนี้เต็กเนาะ
มื้อนี้สงสัยบ่ไปดอก มื้อนี้ มันคือคนหลายแล้ว ขี่สไลเดอร์ก็ได้ขี่สองมื้อแล้ว
ก็มาตั้งหลายมื้อแล้วบ่
3-4 มื้อแล้วได๋ เขา
อันนี้ตั้ง จะเที่ยว
3-4 มื้อแล้ว มาจะไปก็ไปเนาะ เขาหน่ายมื้อแลงพุ้นเลย
นายไปเด้อ
<laughs> หลายคนบ่ เมียไปจักคนบ่ เออ ไปนะ เพิ่นไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว
ย่าเบิ่งเนาะ จักหน่อยเพิ่นจะได้นั่นจะได้นี่ เสียงเป็ดบ่เดี๋ยวนี้
เป็ดมันขึ้นไปนอน
หลานสาวก็ได้ 28 มื้อแล้ว นอนแล้ว ตื่นแต่เช้าบ่
แต่ตี 4 พุ้นนะ
ป๊าดโต
ตื่นมาก็แม่ไม่เอ็ดปลามันนอนแม่
แต่ยังน้อยแล้วมันตื่นไวเนาะ อีหลีได้ ลางเทื่อนะตี 3 แบบบักหามนะตี 3 ตี 4 คุมื้อ มีได้เคยตื่นนั่น
ตี 3 ก็ลุก ตี 4 เคิ่งนั้น อันเพิ่นเลิกตาแซนโทรมาหาพ่อแล้วเพิ่นดิ้นตื่นแล้วก็ตื่นเลย
แบบว่ามันตื่นไวเด็กน้อยนะ บัดเริ่มเติบพุ้นเนาะ มันจั่งสิช้าแด่ เขาไม่เข้าโรงเรียนนะมื้อนี้
เราบอกว่าวันจันทร์ เมื่อวานนี้เราก็ไปขอบักดอก
ว่าจะลงไปอยู่แต่มีได้ไป แม่ไปซะ
ไปซ่อน
ไปซ่อนเลย ป๊าดโต ไปแต่เช้าอีหลีเนาะ ตื่นมาแล้วไปแล้วได้
ซ่อน ช่วยให้เขาแดด
แต่มื้อนี้คือว่าอากาศเย็นๆเด้เนาะ หรือว่ามันเป็นแต่ตอนเช้าบ่
เย็นแต่ว่าแดดเอ้ยวะ
แต่วานนี้นะฮ้อนเนาะ ป๊าดโต วานนี้ฮ้อนอีหลีหลอ นี่เนาะ เฮงๆรวยๆเด้อ มันก็เทื่อแรก 500 ก็ช่วยได้หลายเติบ ได้ซื้อถุงเท่าใดซื้อนะเฮ้ย
ถุงน้อยน่ะ 70 ถุงโลนึง 290 อันนี้นั่นละหนังว่า แต่กี้ซื้อ
290 บาท อันนี้ก็
ผู้บนหูหิ้วนั่นเลย
มันก็สิประมาณ 60 เนาะ 60 ชิ้น มีจัก คือของบักหำนะ ผู้หูหิ้วนะ 60 ชิ้น
แม่นจ้ะ
มันก็สิอันแพงแต่มันก็ได้หลายเนาะ
เออ เหี่ยว
ขายอยู่ดอกมันยังน้อยมันยังมีทันเปิงไปเลยเนาะ
ไม่ตั้งแรกคืนที่สองสิ้นไว้ได้มันเหี่ยวดู
บ่ เออหมอน่ะก็คือกันได้หมอนั่นนะห้องว่าอันนั้นเตือละพุทเธอ เทื่อละซองได้กลางคืนนะ
มันเหี่ยวดูแล้วบาดนี้มันเอ๊ะเอ๊ะมันมียอมนอนแล้วเอ้ยเบิ่งก็มันเต็มนะเปลี่ยนแล้วลับบาดนี้
มันล้นให้เนาะก็นอนมีได้เลย
ล้างมือ
นึกว่ามีเปิงเพิ่น มันก็เปลี่ยนล้างมือเนาะ
ล้างมือก็คือคืนหนึ่งนะสิ้นเดียว
ล้างมือก็ชิ้นหนึ่งล้างมือก็สอง เนาะ หลับแล้ว พ่อก็เห็นอยู่กลางบ้านบ่
เหรอ
พ่อ
อ๋อ
เห็นนั่งอยู่เฮือนก็แล้วผูพุ
ถามกันไปบุญนี่นะ
ไปบุญมื้อแลงบ่
น่ามันก็ไปส่งบัตรเสือนะกับไปมอต้นโมบุญแน่
เอ อ ไปอันบัตรเชิญเขาเนาะเอาผู้
นอนก็เอ้ยแล้วนอนแต่ข้างเดียวครับมุนมาข้างนึงมุนคือเก่า
เออมันก็โหสิ
โอ้เบี้ยวแล้ว
โหเบี้ยวเลยเนาะนอนมาแต่ทางขวา
ขวาบ่
เออ โอ้ย ก็ทางขวาและทางนี้
บ่ทางขวาน่ะ
โหเบี้ยวเลยผู้สาวโหเบี้ยวเลยเด้ นอนแต่ข้างเดียวก็ดอกเอ้ย ก็อย่ามันเบี้ยวก็เบี้ยวโลด
กลางคืนก็นอนข้างนี่นอนข้างนี่ แต่ ขวาเพิ่นเนาะ
เออก็ขวาแล้วเฮ้ย
เออนอนทางซ้ายเออเนาะ มันกินนมกันเด้กลางคืน นอนกิน
นอนกินพอกินนมข้างซ้าย มันก็เป็นขวามันเลยคันนอนกินข้างขวาโตก็เป็นซ้ายมัน อันนี้ ข้างขวา ไปก็บ่เลิกกับแม่นะ
ก็เลย
แม่นะ
ก็นานเช้า
สองคน ไปซ่อนกุ้งซ่อนปลาซิว
บ้านหามันยากเนาะ
นั่นได้ยังว่านะคันว่ากบเขตมันก็หมดเลยยังเหลือแต่เขตน้อยแล้วเนาะ พอได้หากัน กายนั้นมันก็หมดแนวหาแล้ว
ขี้เหี่ยว มันก็สลบ ยังไม่มาซักผ้าครับ
เมื่อยแต่ผ้าอ้อมและซักคู่มือแหล้ว
ก็เงียนเสื้อผ้าอ้อม
ซักคู่มือ
ก็ได้เลยเสื้อผ้าอ้อมไม่เสื้อส้มจ้ะ
แต่ยังน้อยนะคือว่าบักหำน่ะจักเดือนว่าจังได้ซื้อแพมเพิร์ส หลายเดือนบ่วะ
เสื้อกลางเย็นนะ
เฮ้ยแล้วสิจังเลยเริ่มซื้อนั่นนะ3เดือนผมจัก
กลางคืนน่ะ
จังเริ่มซื้อทั้งกลางเย็นกลางคืนนี่นะ ลืมนั่นเลยลืมอยู่
มันก็มันเหี่ยวดุกลางคืนเอ้ยนะมีไว้ ก็มันเหี่ยวก็มันไม่นอนเธอเป็นค่อยก็ว่ามันเหี่ยวแล้วมันก็หลับไปนำได้มันนะ
ไข้แด่บ่
มันไม่ได้ปีกก้นมันเลย
ย่านว่าซื่อแต่มันย่านหาคงหาเข็งเขาว่า มันมีเกี่ยวบ่
เสื้อแรกเกิดนั่นเลยจ้ะ
แรกเกิดเขาก็เชื่อแล้วบ่ มันก็มีเกี่ยวกันเนาะ
มีเกี่ยว
เวลาอาบน้ำก็เบ็ดเอาเพราะว่า
เติมมากับอันนั้นมันแล้ววะ
ก็ละว่าเนาะ
ก็เชื่อว่าเขากับมือเลยนะ
น่า
ลาบปลานอน ลาบปลา
ไว้กินเนาะ กินสวยได้ พากันกินข้าวแต่ละเทื่อนะ อย่างไวนะ 8 โมงครึ่ง คู่มื้อห้องมันเวลาเนาะ ตื่นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพื่อจะได้กินข้าว
แล้วมื้อนึงนี่แหละ ข้าวกินแล้วพาไปซักผ้า ซักผ้าห่มได้ผ้านี่
อ่ะ เฮ้อ เพิ่นนอนก่อนบัดนี้
เด็กน้อยเบิ่งเฮ้อก็รีบไปแล้ว
มาแต่วาน มื้อนี้สงสัยมีได้มา เราเปลี่ยนคิวกับเขาป้าเขาลุง วานนี้หมดมื้อ แช่ แช่อยู่หมดมื้อ คันมาหมดปัดมีได้ผู้อยู่ น่าสิมีได้มามื้อนี้ เปลี่ยนคิวกัน เออ อันนั้นก็ขี่สไลเดอร์สองมื้อสามมื้อเลยได้หมอนั่นก็ดี เกือบปีนี้พอขี่ได้ เฮาก็ขี่งานนี้แล้ว ขี่เลยมียะหลงแล้วบาดนี้ ป๊าดโตว่า ผู้ไปผู้อันเอาขี่นี่ละเมอย เฮาต้องขึ้นไปน้ำมันเนาะ เออ มันอย่างนั้นนะ ย่านผู้เติบเขาโดดเต็ง อันนี้ยังว่าเขาเติบเลยเนาะ เขาขึ้นเองเขา ปัดขี่จนได้ลงเอง เพราะว่ามันมีได้ผู้คนเนาะ คันมื้อบุญเนี่ยนี่ เออ ผู้คนหลายนี่ก็มีเฮิง อันนี้ปู้ จนเมื่อย จนได้ลงเอง จักกินกระเปือ พี่เคยไปบ่ เออ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี